เชอรินพูน เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
อืมลูกหลานว่าเกิดอะไรขึ้นน้องเชอว่ามันยังเด้นะพี่น้องเอ้ย หากันลงหน้ามือแรกก็ได้ ไฟใหม่ทงไห้ทงหน้าบนแล้วพูน ไปไปเบิ่งไป โอ้ ไปพี่น้องเอ้ย ลงมาฮอดแล้วไปเลยไปยังสิเล่นนี้อยู่ <laughs> เล่นนี้ลุงไง เร็ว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 ฮึบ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 ชนดินแล้วชนดินแล้ว เฮ้ เสียแดงปับปับลงมาทง <laughs> เนี่ยยังมอดสิได้ก็กินน้ำบัดตุกเนื้อนี่บอก ไปยัง
แม่จะกินแน่
อ่ะไอซิมอยากกินน้ำเหมือนกัน พาไปกันมาบังสิทามไปยังนี่
ไปน้ำป้า
ไปหน้าป้า ไปเฮ็ดยัง
ไปเอาน้ำไปที่ตัวตรงป้า
อืมเอาน้ำเป๊ปซี่มาส่งป้า พอก่อนเบิ้ง ไปปลูกข้าวบ่
อืม
พาป้าลุงไปปลูกข้าวบ่
อืม
อืมพาป้าลุงเลาะทงมื้อนี้ไว้สิ บอกป้าลุงอ่ะพักกันสบายดีป้าลุงมามามา
ไปไปดู
นกมือ
จะไปจี
สวัสดีค่ะ
จะไปดีจ้า
<laughs> มื้อนี้ไผไหม้นะมื้อนี้ดินผู้ ป้าลุงจ้อยเผากอไม้ไผ่บ่นั่น โดยพี่น้องเลยเนาะไป ทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสาวตาดำ พาเลาะทุ่งแล้วก็พาไปเบิ่ง อ่าบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพ่อใดพี่น้องเลยทางป่าเรา ว่านข้าวมื้อนี้เนาะพูดพุ่นลุงจ้อยเฮ็ดแล้ว เชอรินพุ่น เกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้น
อืมลูกหลานว่าเกิดอะไรขึ้นน้องเชื่อว่ามันยังเด้นะพี่น้องเอ้ย หากันลงหน้ามือแรกก็ได้ ไฟใหม่ทงไห้ทงหน้าบนแล้วพุ่น ไปไปเบิ่งไป โอ้ ไปพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งบรรยากาศ ป่าลาววานข้าว วานข้าววานก้าวานข้าวเนาะปะไปเลยวานปะไปเลยพี่น้องเอ้ย ไปดูได้ยัง ไปเบิ่งลุงจ้อยพุ่นน่ะบ่ลุงจ้อยบ่ฝีมือลุงจ้อยบ่เฮ็ดอะไร ฝีมือลุงจ้อยบ่นี่ไปยัง ไปชิมแล้วจะกิน น่าจะกินน้ำละ
ตอนเป็นที่ไหนน่า
โดย ป้าไอ้ตาไอ้ตานอนเว้นพี่น้องเอ้ยตาดำบ่ยอมบ่ยอมนอนเว้นเดี๋ยวนี้น่ะใหญ่เป็นสาวละ
ใช่นะ
เห็นกระปูบ่ใช่หรอ
ใช่นะเจม
ระวังตกคะนาเด้อให้นาดินน่ะมึงเนี่ยมีแต่น้ำนี่คือผลงานของ
ห่านมันแตกแล้ว
เมื่อวานนี่ พี่น้องเลย
มันแตกปังแล้ว
อุ้ยย่านนี่แตกปัง อันนี้น้ำมาได้ใช้นี่ น้ำมาได้ใช้นี่เต็มให้นานี่
น้ำจ้ะ
ฝนตกคืนนี้บ่
อืมจนตู้ตู้นี่จ้ะ
บอกปลาลุงเออ ฝนตกแห้งปลาลุงพายุเข้าบ้านดินใช่หรอ
ตู้ตู้ถาวันที่
เต็มให้นาเลย
ฝนตกมันนี่
อืมฝนตกว่าไปไปย่างย่างย่าง ห่าน แตกปังอีกเดียว ไปไว้เดี๋ยวป้าหิวน้ำนะไปหาน้ำเป๊ปซี่มาส่งป้าไปนะพี่น้องเลย หว่านเข่าหว่านก้าก็ได้ได้นี่พี่น้องเอ้ย น้ำเพิ่นแซ่อันต่อเฟืองเนาะ มินอู้พี่น้องคือสิงามค่ะ ไปสบายดีไอซิม
สบายดี
โดยเพื่อฮอดทงน้ำแข็งละลายไปเลย ไปยังไง อากาศกาสีดีๆเย็นๆพี่น้องเอ้ย
รู้ไหมอ่ะ
ฝนก็สิลงมาอีกแล้วทั้งหน้าผู้ ใกล้แล้วไป ไปเบิ่งกันเลย หน้าก็อยู่สีในๆแน่ เนาะเพราะว่าหน้า
ตัวนี้มันมีจะปูบ่
อ่าสิขัดเครื่องขัดกลางแน่พี่น้องเลย
นี่นะ แม่มันตัวนี้มันสีจะปูบ่นี่
โดยโดย หน้าตีนบ้านแล้วก็ขันกลางหน้าคนอื่นแล้วก็ไป หน้าเฮาอีกเทื่อนึงกับผู้ ทางในผู้เนาะริมมันริมห้วยผู้พี่น้อง
ไป
โอ้โอ้ยฝนจะตกน้ำหอแล้วบัดนี้ ไปไปไปย่างย่าง ไปเอ้ยคิม
หนึ่ง
บ่อุ้มได้ไปย่าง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 ไป
หนึ่ง
ลมพัดบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนี่ยทางเฮาฝนบ่ตกหรอกทางเฮาแจ้งยังปางอยู่
ยิงเล่น
บ่ย่าน เป็นชาวไร่ชาวนาบัดสิย่านฝนตกบ่ซะ
มือยิงเล่น
น่ะกินบ่น้ำน่ะกินบ่
ยิงเล่น ยิง
ตกขนาดนี้ย่างเออได้ว่าจะแข่งฝนไอ้ซิมว่ะ
ยิงเล่น
มามามา ป้าลุงเอ้ย
เจอกันหน้าเลย
ตกขนาดไหน มันก็จะตกอาหารเห็นบ่ถึงไม่ได้แล้ว มันก็จะตกย้อนเชลินนี่แล้ว ให้แม่เบรกโอ้ยสั่งเด
มาเกียนี่
บ่ขี้บ้านี่
อืม
ฮึบ
ที่ว่า กินหนักกินหนักที่บ้าที่
บ่บ่ขี้อองกับพ่อ นักเด้ปลาดุงเลย
อื
นักแต่แต่ดำเด้
ม มันจะไปอย่าง
นินจะไปเดี๋ยวบ่ โอ้ยลงมาเป็นภาระป้าให้ซื้อได้อันนี้พี่น้องเลย ฉันไปแต่สร้าง
ยอดหนึ่ง
คือบ่นอนเว้นอยู่น้ำไอ้ตาผู้บ่
เออเออ
<laughs> นอนเว้นน้ำไอ้ตาผู้เด้อวันนี้เด้อ ยินบ่ หนึ่งสองสามไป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 เปลี่ยนท่ากันบ้างใช้มือนะ
เจนตา
โอ้ยยุ่มหนาไม่ได้นี่โอ้ยช่างเด โอ้ยเจ็บเลย เล็บโค้งนะยุ่มหนากันนะ
อ่ะ
ขอโทษกันนะแม่
อาจจะนะดับ
เจ็บเลยหนาไม่ได้จนแดงเนี่ยคูดไม่ได้นะ บอกปลาดุงเด้อ
ไป ไหนใจนะ
ลุงลุงไงเหยไถนา
ตรงไหน
ลุงจอยจูดก็ไม่เห็นว่า อืมเราเชื่อ
นางดิ้น
เออย่างมันโอ้ยมีแห้งเด้ ไป ฝ้าดังบาทเดียวรถยังให้แม่อุ้มโอ้ยเสร็จไปแต่สร้าง
ไม่ไฟที่ใจยังไง
สาวก้นต้น <laughs> บอกป้าลุงในอยู่ใช้นาดินน่ะ มองได้
ดี ตอนนายยืนจ้ะ
อืม ไป
วันนี้รถไหนตรงไหนวันนี้นะ
โดยรถลุงใหญ่นั่นน่ะ ไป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 เอาใจละ น้ำแข็งเปื่อยไว้ละ ทางนี้ดุทางนี้นี่ บ่ลงไอ้ซิมเจ้าเห็นมาหน้ามาดุ มาพี่ มาทางนี้ดุไปรอบไปรอบนี่นี่ทางลุงใหญ่ป้าข้างหน้านี่ ไป เหยียบขี้ตมเลยหยุดหยุดหยุดขึ้นมาขึ้นมา เว้ยเนาะ
เดี๋ยวบอกเก็บไว้นี่ได้ปะ
<laughs> โดยนั่นแหละ โอ้
ไม่สิ นี่
ฮะ
แม่ที่ยินมัน
อืม ไปดิพอยัง เลย ไปอีกไปอีกไปอีก แต่ก่อนปีก่อนๆเขาดำเอาพี่น้องให้ไงแบบนี้เนาะ อ่าปีนี้สิร้องว่านเนาะ เมื่อยเพราะว่า ทางป้าใหญ่ว่าเมื่อยเพราะว่าเราก็ อ่าคนคนเฮากับบ่ครบแน่เนาะทางป้าเตอร์กับลุงจอยเรากับบ่แข็งแรงพี่น้องเอ้ย ก็เลยพากันตัดสินใจว่าว่านเอาเนาะ ได้หน่อยได้หลายหรือได้ซำใดก็เอาพี่น้องเอ้ย โอ้ยนักก้นอีกแล้ว สาวตาดำบ่เป็นหยังลูกไปไปลุกขึ้นลุกขึ้นบ่เป็นหยัง เป็นเรื่องธรรมดา อืมเรื่องธรรมดาป้าลุงเสร็จแล้ว ป้าลุงคุบอัน หยังน้องเสือคุบหนูให้ป้าลุงเบิ่งบ่ มีหนูว่ายังคุบกินไง
ว้า
<laughs>
จิ้มไปแล้ว
ไปแล้วเราไวมันจะคือตัวผมเนี่ยนะฮอดแม่แล้วล่ะ
ไปดูดู
ดินน่ะบ่ไว อืมทางนี้น้ำไหลมาบ่ฮอดทางนี้เนาะทางผู้ น้ำไหลพี่น้องเอ้ย
กินยังไงแม่
เราถ่ายหน้าได้ดุ
ใจมากบ่
โดยเราถ่ายหน้าตุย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  ดินถ่ายเป็นบ่ดุ
ใจเจ๊
โอ้ยเก่งแท้เด้พ่อจันถ่ายเป็นบ่
ใจเจ๊
บอกให้พ่อจันลงมาถ่ายหน้าซอยดินนี่เด้อ มาเร็วๆป้าบอกอยากกินน้ำมาเอาน้ำแข็งให้เรา ค่อยๆค่อยๆ อุ๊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  ไปย่างย่าง เอาไว้เอาไว้ เดี๋ยวเดี๋ยวป้าอยากกินน้ำ ป้าอยากกินน้ำแข็ง ใครจะมาได้ป้าสิเหรอ
จะจะจะป้า
พอดีเลยเอาอัน มักตาลเลยนะ
ดูดิดูในนี่นัก
บ่ได้ห้องใกล้สิฮอดแล้วแน่ยังถือดินในดินนักคนว่า ลงมาฮอดแล้วไปเลยไปยังสิเล่นนี้อยู่ <laughs> เล่นนี้ลุงไง เร็ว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 ฮึบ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 ชนลิ้นแล้วชนลิ้นแล้ว เอ้
ที่ยอดแล้ว
สิฮอดแล้
ได้ยังมานะ
ว
อ้าว
น้ำแข็ง
มาแขก
มาส่งเถอะ
เอามาชงว่านี่
ได้ยินเสียงผ้าห้องบัดนึงให้แม่แบกบัดนี้
เนาะ ขอบใจเด้อน้ำเย็นเด้อ
โอ้ ย บ่ได้สิเรามากินเองนั่นน่ะ
เอ้า
เอา
มันคือผู้ <laughs> มันเป็นผู้ใหญ่แห้งสิ
อยากกินก็แต่อยู่อัน
มามามาสิใครเห็นไหม
คะน้าโห โอ้บอกให้นอนเว้นอยู่น้ำไอ้ตาก็บ่สิแดนลงมาน้ำ
ไป ไอ้ตานอนนะบอกเอ้ยบอกเอ้ยขึ้นไปเฝ้าเยอะเอ้ยขึ้นไปดินน้ำมันวะ
ยังนั่งเด้อ
นั่งรถระวังมุนดินครบก้นเด้อ
บอก ได้ยินเสียงผ้าห้องกับลงทงนาบอก
อืม ให้แม่อุ้มเฮ้ยได้ยินเสียงพ่อห้องกะ
อ้าวจะกินดินกูได้
ป่านนั้นเป็นลูกชาวนา
เนาะ ดินหะมา
เอิ้นปลาลุงมาเฮ็ดนาซอยดินแน่
บอกคนว่าไถนาอยู่
ขี้ดินลุงใหญ่ไถ
<laughs> บอกแล้วว่าคาดได้ไว้เด้อว่าอยู่ผลที่มาอะไรวะ
ฝนสิตกเลยติว่านะบ่ตอนนี้ยังบ่
ว่านแล้วนี่
ว่านะตอนนี้
แม่เขาอยากกินน้ำ
เรียบร้อย
เอ้าเอ้า
โอ้ย
ไปขี่มาบ่เนาะขอจอดรถไว้เทิง มีคนเบิ่ง
สี่โมงแล้วบ่
ไปจ้าไป
เอ้าขอถามแล้วเลิกแล้วท่านได้ฮอดแล้วว่าคนรถท่านได้มา
ไปก็
ฝนที่ตกห้ำหอลุงใหญ่เลยป้าลุงเอ้ย
เอาว่าอยู่ข้าวขาดได้ไว้เด้อว่ะ
บอกให้เราแลนนะว่าใส่เกียร์ซี่นะว่าเกียร์ซี่เลยมาปึ๊บหนึ่ง
สับเลย
ฮ่า
แม่พ่อคือไทยหน้าเป็น
อ่ะ
นะ
ย่างลงมาอีกชื่อกะ
มามามาอ่ะอ่ะ
เศร้าพะงาบพะงาบ
อันนี้น่ะรถไอ้คิมไปจ้ะ
แม่นบ่ ใช่
รถอยู่พูนบางเฮือนน่ะ
เดี๋ยวเห็นอยู่เออ
แมวคิดว่า
อันนั้นลุงจอยเห็นยังแสบไฟลุกบ้าเมื่อกี้นี่
จุดก็ให้บ้านเขาจุด
โอ้
ก่อนนะ
แม่พ่อยังบ่ได้มา
ยเนาะ
มาเหยียบดินได้
บอก
ถ่ายแม่ดูไปถ่ายในกันไปนั่นไป
ไปแม่ไปถ่ายแล้วมึงยายล่ะ
ไปถ่ายน้ำลุงใหญ่
แม่อยากกินแน่
เอาฟันกินกันกิน
ยังยืดปวดแนว
เอ้าปวดเงี้ยวไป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 เงี้ยวอยู่ห้วยไปไปไปเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
ไปไปไปยัง
ไปถือเกิบนะถือเกิบลูกถือเกิบกันให้ลุงใหญ่มากิน
หนังปรากฏเลยอืม
น้ำปักก้น
แล้วปรากฏอ่อนนั่นนี่
เออไปไปเบิ่งลุงจอยพนาเผายังน่ะไป
แล้วพอยัง
โอ้ยใช้เราสิถ่ายงานนั่นได้เลยมาบ้านมาบ่นี่
คันฝนมาตกก็จะที่ไหนแล้วให้ยันฝนตกก่อนเนาะพื้นสีมืดเนาะ
คาดก่อนบ่ เอ้าเนาะมันก็สิลงมาเลยหั่นน่ะใช้ได้บ่บ่ใช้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 มามาสิแก้ให้มา
เกี่ยวให้มันแกบเนาะพี่ดินจัง
อันนั้นป้าว่าแล้วบ่ต้องลงไปลูก มาเลย โอ้ยเนาะอันนี้บ่ลงมาช่วยเบียกป้าอันนี้บ่ พอดี
ก็เป็นกำลังใจสิเด้อ
พอดีได้ถ่ายลุงใหญ่แล้วถ่ายแล้วไปบ้านน้ำป้าเด้อ <laughs> เจ้าเฮ็ดหยังกับกอไฟบ้านกินนี่ถามลุงจอยดู นึกว่าไฟใหม่ยังนะสิเราเตะต่ำๆอยู่ บอกลุงจอยขึ้นมักตาลให้กินแน่
เขาขึ้นเมื่อวานนี่แหละ
มีบ่
เขาอันอาทิตย์เท่านั้นน่ะมาขึ้น
กินแน่ครับนะ
เขาไม่กาดขึ้นน่ะ อายาหรือเปล่า
มันมีหมากบ่จังว่าไม่กล้าขึ้น กกต่ำๆนึงพี่น้องอะเอามักตาลก็ได้ เรียกให้หน่อยเน่งเนาะเดือสามให้หนึ่งสองสามนั่น วานไปเลย
เคยว่าผลบ่ตกอัน นั่นนี่ก็สิดังว่าสิวาน ชุมน้อยนี่ว่ะ
อืม
มันหนักญาติผลมันตกก่อนน่ะ
อืม เฮ้ยครีมมานะบ้านเนาะโทรหาครีมกัน
นอน
โอ้ บอกพอตัวไว้ไว้ซิม
บ่นอนดิ
ไว้ไว้เสีย
พอมากินน้ำแม่
<laughs>
เฮาจะเอาแม่งเชียวนี้ แม่เฮาจะเอา
บ่ปังเดียแล้วเราลิ้นทำไมอะไรพอตู้บอกว่า
ทำไมเนี่ย
แมงพูดอะไรมาได้มาเอาแล้วว่ะเขามาเอาอะไรสิชอบทางเด็ดลุงจอยเอ้ย
มาได้มาเอาแล้ว พี่เจ้าได้
เจ้าแหละมีแต่เจ้าแหละ เจ้าสิได้มาบ่
พี่เจ้าได้จักแบบนี้ หน้าของใคร
เสียแดงคือกันกับลุงจอยแต่ดินนี่
ป้ายังใส่สีแดง ป้าเนี่ยไม่เอาไปให้เราเห็นกินนะ เมื่อเบื่อไอ้เต๋อไอ้ตาได้ กินด้วย นอนเว้นชื่น
ไอ้ตาไม่ได้จริงกินมันเหลือน้ำส้มอยู่
ตอนยิง
ไป
ถามไปคิมกันฮอดเทือนนะบ่
เย็นเย็น เย็น
เอามาพาลินให้ไหม
เฮ้ยเฮ้ยมันสีอะไรลูกน่ะ โอ้ยมากินเป๊ปซี่บัดตุกนี่แม่นเมื่อนะพี่น้องเลย
ฮะ พ่อว่า ว่าแต่เอามาให้ป้า
ไว้ว่าไม่ป้าซะ
ว่าแต่เพิ่นยังย่างมายังมอยกูป้าอีก บ่ได้แม่นเอามาให้ป้าบ่นี่นะ ฮะ
มากินเองเพิ่นเราอยู่
มากินเอง
ผมบอกกินนี่ว่ามาจงเป๊ปซี่ป้าว่ะแซ่บบ่ดอก กินหลายแล้วดอกไว้ให้ป้ากันลุงไงเนี่ยลุงไงยังไม่ได้กินลูกละ
ยังอยู่
เฮามากินน้ำส้มอยู่เฮือนพูนเฮาไว้น้ำส้มอยู่เฮือนแก้วหนึง ไปกินจะมาฮอดเฮือนนะบ่ จะมาฮอดเฮือนละ
พอละ
เบิ่งรถได้ละได้จอดไว้อยู่ เจ้าเจ้าเจ้า ว่าอยู่ทงหน้าพี่โดย อยู่ทงหน้าพี่บอกคิมเนี่ยลงมาเด้อสิหรอ
ดิน
ลงมาไถหน้าเด้อคิมอ้าวโทษ
ไปด่าหน้าแล้วเยี่ยม
กันมาไถหน้าเมื่อยซ้ำ
เจ้าเยี่ยม
น้ำเป๊ปซี่ว่าจะได้ขวดได้ใช่
กันว่าบานเข่าเมื่อยเมื่อยสิหรอก
อ่า
ได้มาไทยนึงเดียวโอเคโอเคอยู่กันหาได้เถอะเด้อ เจ้าเจ้า
โอ้ยใช่
ดินบาดดินวานเข่าก่อนจะเสียให้ <laughs> จังเมื่อ <laughs> พอดิน
หวานเข่าก็
ลงมาท่านเฮ็ดไปจากวัดน้ำมันสี่เท่าไรตุก เว้ยโอ้เลย
มา
อืม
มาให้
อีกสองสามรอบกันแล้วแล้วราคานะพี่น้องเลย มาทางให้ไงพุ่นมันเหนียวเนาะเพราะว่ามันถึงน้ำเนาะ
มีน้ำเลย
มันเหนียว
ถ้าคันว่าฝนบ่ตกมื้อนี้นั่น มื้อจักว่าสิได้บ่นี่ได้ มันเป็นน้ำแบบลูกที่เห็นเนาะ
ตกอยู่ได้ ฮอนมันจะหน่อยช่วงแรกนี่ก็ตกฮอดเวลาเก่ามันนี่
นั่นเนาะ เมื่อมาได้น่ะ
เลย ฝนสิตกห้ำหอดินอีกแล้วพายุเข่าเฮือนดินอีกแล้วสิได้
เพื่อเปียกเปียกเบิดบ่
ไม่ให้แม่รักกินน้ำเลย
เพื่อเปียกเปียกเบิดบ่มื้อนั้นน่ะ
ลุงจอยกินนะบ่ลูกลุงจอยกินนะ อืมไปไม่บอกลุงจอยไปถ่ายหน้าน่ะ ลุงจอยจัดไปสิหรอก
ป้าดีปาก
โอ้ยช่างดี
ตาทำมาอยู่จ้ะ
อืมไปอยู่เก่งเก่งหาน้ำใหม่บ่
ตาทำมาน้ำมัน
เอาดินหาน้ำใหม่แกงดิน อืม
อยู่วัด
จะหน่อยขึ้นไปน้ำไอ้ครีมเด้อไอ้ครีมมาแต่โรงเรียนเด้อ ครีมเจ้าย่างขึ้นไปจักอยู่ว่าทางเฮือนเท่านั้นลูกใช้เฮือนเท่านั้น
จักบ่ได้เฮินน่ะ
ใช้เฮือนป่าเด้
ทางไหน ทางไหนเฮินน่ะ
ทางไหนเฮือนเด้
บ่จื้อซับ
ฮะ
แล้วแหละ
บ่ลูก
บ่จัก
เจ้าจ้างขึ้นไปกับไอ้ซิมจักจักอยู่บ่
บ่จักซ้ำนะ
ทางเฮือนเท่านั้นย่างขึ้นไปเลย
บ่จักซับ
ลงมากินกับย่านตกน้ำเด้สิได้อันย่างลงมาหาหน้าบ้านค่ะ
มันบ่มันบ่มีน้ำทางนา
ตรงไหนไอ้ซิมนะย่างตามหลังพอแล้วนะ
ไปด้วย
ใช้กระยางเข่าใช่ปะ
ยังข่าวได้วานแล้วนะ
ไปพุ่นบ่ เอาไปพุ่นบ่หรือว่าอะไร
วานแล้วเลย
บ้านแรกตัวนั้นน่ะ
วานได้ได้นั่น
เอาว่าบ้านตัวนี้บ้านตัวนี้
แต่ว่าฟังเบิ่งคัน เพิ่นคาดนี่แล้วก่อน
อืม
มันสิขึ้นให้น้อยนั่นบ่ได้แต่ว่าเพิ่นบ่ตกนะยันละเมิดว่า
อืม ยังเหลือสามสี่ให้เนาะเออขอดื่มน้ำให้นั่นตายลงหน้าตัวเองกันไปนี่ <laughs> เหลือสี่ให้น้อยนั่นพี่น้องเลย แล้วก็ส่วนให้ใหญ่ๆมันเป็นหน้ารองเนาะมันสี
ยังน้ำยังขะอันนั้นอยู่
น้ำยังขังอยู่
บ่แม่นว่ามีน้ำหลายดอกพอดีเป็นพอดีเหนียว
เหนียว พอดีเหนียว
พอดีเหนียวก็เลยว่าเอาแถวเห็ดโน่นก่อนว่ะ
มึงจ้อยขึ้นบางตาลบ้านนั่น
มีบ่มันมีแหละ
<laughs> มีอยู่น่ะอันบางตาลมี
บ่ทันแก้ทั้งคนนี้กันเนาะอันเด้ไม้มันนั่นน่ะ
อันนั้นเพิ่นขึ้นนะ
พอดีเลยคันใดเป็นคันใดได้นะ
เออ
เออ เออมาเลย
ไปสิเออขี้มาเลยลูก มาแล้ว
มาแล้ว
ใช้พอจะได้หรือบ่ไปไหม ไปเข็นเอาเข้ามาไหม จัดไปได้ไหม ดินสิจัดให้ ยังเหลืองานนั่นเนาะสองงาน
เจอกันได้ จ้างลูก
เรื่องให้เราถือนั่นก็ เราถือก็ใช้อีเบิร์ด
จักเจ้าสิไทยอีกบ่ถามมึงเราก่อน <laughs> ถามมึงคนงานก่อน เราดินป้าไปซ่อมงานหวยปะ
เอ็นเด็ก
ไปไป เย็นนะไอ้ช่างเดเปิดน้ำแข็งชื่อเดลงมานำนี่ มาได้เวียกได้อีนี่คนต้นนี่ พี่น้องเลย เขาปลูกเนาะเข็นไปเด้อเข็นแม่ป้าเด้อเขาปลูกนี่เด้อ
นี่เย็นจัง
ป้าเป่งน้ำลงมานี่ เออเอา
นี่ไป
มันก็ซุ่มแต่หมองเดียวได้นี่
ตรงนี้
เข้ายังไงเข้าพันเตี้ยวะนี่ มาตาโดนสิหัวได้ลูก ยืนถ่ายยืนถ่ายยืนถ่าย ยูแผ่ป้าไป ยูแผ่ป้าเลย เขาปลูกแล้ว อืมน้ำห่วยก็มีบัดนี้ลิ้น เฮ้ยหมักตานะแม่มาชมหมักตา เด้อเด้อเด้อไปน้ำป้าถ่ายไป โอ้ยหมักตาจนเบิด อืม จอยปลูกมันเผาบอนปลูกหมักถั่วให้เมียเราอีกเลย สองมือน้องไม้กันพี่น้อง อืม บรรยากาศดีขนาดยามแรงพี่น้องเอ้ยสี่โมงแรงเนาะ <laughs> เอาซะพี่น้องเอ้ย ทางลุงใหญ่เพิ่นก็คาดอ่าทางงานนั่นได้เรียบร้อยเลยเนาะ ทางแม่น้องเชื่อสิเข็นข้าวปลูกไปให้เพิ่น ว่านพี่น้องเอ้ยว่านอีกสัก อ่าหั่นแล้วก็มาให้น้อยนี่แหละหรือว่ากันฝนตกก็คือสิว่านแต่มองนั้นแล้วก็พากันเมื่อพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อละให้สองให้พอ เพราะว่า ฝนมาเลยเด้นี่ฮอดยามมันแหละ เอาเอาลาพี่ลาน้องเลยเด้อฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ไปแล้วเนาะสบายดีกันเด้อบ่สุขุสุขคน